สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาต่อนะครับในเรื่องของโครงสร้างของโปรเจกต์ NextJS กันนะครับ ก็ในคลิปตอนที่แล้วนะครับ ผมได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ package.json แล้วก็วิธีการ run ในโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น development แล้วก็ production คราวนี้เราจะมาโฟกัสที่โฟลเดอร์นี้กันครับ pages นะครับ ต้องเข้าใจหลักการของเจ้าตัวเขาเรียกว่า เอส เอส อาร์ ก่อนนะครับ แล้วก็ NextJS เนี่ยนะครับเขาพยายามจะเขาเรียกว่าวางโครงว่าทุกครั้งที่เรายิง request เข้ามาเนี่ย เหมือนกับเรายิงไปที่เพจต่างๆนะครับ เหมือนเรายิงมาที่ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล หนึ่งไฟล์ เขาก็เลยสร้างเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า pages ขึ้นมา แล้วเนี้ยก็สามารถบรรจุนะครับไฟล์ที่เป็น JavaScript ของ React หนึ่งไฟล์ก็อารมณ์เหมือนแทนหนึ่งลิงก์นะครับ มันจะทำการ generate ตัว next เนี่ยจะทำการ generate นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับผ่านหนึ่งผ่านให้เราเลย โอเค เพื่อให้คุณเห็นภาพนะครับ ผมก็จะทำการ new เนี่ยนะครับ เช่นผม new เป็นคำว่า register js ครับ หลังนั้นผมก็จะใช้คำสั่ง snippet ในการสร้างขึ้นมานะครับ คือ rfc นะครับ enter เอาล่ะ ผมอาจจะทำการใส่ตรงนี้ให้เป็นตัวใหญ่นะครับ มันจะได้ดูเป็น component นิดหนึ่ง แล้วก็ผมกลับมาตรงนี้แล้วก็ใส่ เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า register เข้าไป หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการอันนี้ผมรันอยู่ในโหมดที่เป็น production นะครับ ผมจะขออนุญาตย้ายกลับมาที่เป็นโหมด dev เพราะว่ามันจะได้ทำ hot reload ได้ด้วยนะครับ ก็เป็น yarn dev นะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ ต้องรอมัน compile เสร็จก่อน บางทีมัน start server เราคิดว่ามันพร้อมแล้ว มันยังไม่พร้อมนะครับ ต้องรอมัน compile successfully ก่อนนะครับ มันจะทำการเหมือนกับ build นี้ใหม่ จากนั้นก็กลับมาที่หน้าเว็บของเรากัน แล้วก็มา refresh นะครับ ก็เห็นว่าไม่เกิดอะไรขึ้น ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมทำการ slash นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า register นะครับ พูดง่ายๆมันจะจำลองเหมือนกับมีผ่านผ่านนี้ขึ้นมาจริงๆเลยนะครับ enter นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันก็จะวิ่งมาที่เจ้าตัว register ให้เราอัตโนมัติ แน่นอนครับ ถ้าเกิดผมทำ login มันก็จะได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับที่มันทำการ generate เป็นเหมือนเพจหนึ่งให้เราเลย แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราทำการสร้างเป็น subfolder ล่ะ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมทำการสร้าง subfolder ให้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าอาจจะเป็นคำว่าอะไรดีอาจจะเป็นคำว่า stock แล้วกัน สมมุตินะนะครับก็ enter เข้าไป แล้วใน stock เนี่ยผมก็มีการสร้างไฟล์ชื่อ index dot js ใน stock นะครับ ก็ index นะครับ js stock แล้วก็ในนี้นะครับ ผมก็อาจจะทำการพิมพ์คำว่า rfc นะครับ enter ครับ แล้วก็ใส่คำว่า stock เข้าไปนะครับ เอาล่ะ ผมอาจจะใส่คำว่า stock เฉยๆแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็น เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า stock เข้าไป คราวนี้ก็มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ route เป็นคำว่า stock ครับ แล้วก็ enter เราก็จะเห็นว่ามันก็จะได้ stock เหมือนกัน พูดง่ายๆคือ มันสามารถทำการ generate นะครับโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นหลักการเขียนแบบทั่วๆไปเนี่ย เราต้องมีการทำเขาเรียก route definition หรือการนิยาม path ขึ้นมา ถูกต้องป่ะ ในพวกไฟล์พวก routing นะครับต่างๆ แต่ถ้าเกิดเป็น next เนี่ย มันทำการ gen ให้เราเลย เราสร้างโฟลเดอร์อย่างนี้ปุ๊บ มันก็นิยาม route แบบนี้เราเลย ก็ง่ายดีนะครับ จะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ หรือจะเป็นไฟล์อะไรก็ได้ อย่างเช่นในโฟลเดอร์ชื่อว่า stock เนี่ย คุณก็จะทำการสร้าง เช่น index แล้วก็อาจจะตามด้วยอะไร เช่นอาจจะมี edit อีกตัวหนึ่งนะครับ เช่น edit นะครับ .js อันนี้ผมสร้างแบบมั่วๆซั่วๆนะครับ ให้ลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า rfc นะครับแล้วก็ตามด้วย stock edit นะครับ อันนี้ก็ใส่เป็น เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็ stock edit save นะครับ ก็มาดูผลลัพธ์กันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น stock ใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากใน stock เรามีเพจอีกเพจหนึ่งที่ชื่อว่า edit enter เข้าไปนะ มันก็จะเข้าสู่ stock edit ตอนนี้จะเริ่มพอเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันทำอะไรให้เรานะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำเข้าไปเนี่ยนะครับ ตอนจังหวะที่เราทำการยิง request เข้ามาที่ตรง next เนี่ย มันก็ทำการ generate นะครับเป็น path ต่างๆให้เราอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่า <clears throat> นะครับโครงสร้างข้างในเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าดูอาจจะงงๆนิดนึงนะจะทำการ generate นะครับเห็นไหมผมจะลบนี้ทิ้งนะครับเนี่ยใน NextJS นะ static development มันก็จะมี pages พวกเนี้ยมันจะ generate ให้เราตอน runtime เลยนะครับ เอาละในคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับ pages แน่นอนอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วเราต้องการจะเหมือนกับลิงก์ระหว่างเพจทำยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ สวัสดีครับ